สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป Timeless ทั้งหมด 12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกคลิปให้ไว้อย่างเช่นเดิมนะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยคือเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 24 วันนี้นะคะ ที่ทำไมต้องเป็นเลข 24 วัน เพราะว่าช่องของกิ่งฟ้าที่ทำมา 8-9 ปีเป็นเลขประจำตัวกิ่งฟ้าไปแล้วนะคะ 2465 นะคะ ก็เลยเอาเลข 24 ขึ้นมาละกันนะคะบางทีจะเป็นแบบ 15 วันบ้าง แต่อันนี้เป็น 24 วันนะคะ ก็ขอทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะดูเป็นแนวทางพอ ดูเป็นแนวทางและ guideline ต่างๆนะคะ เพื่อรับกำลังใจเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ถ้ามีอะไรที่พี่ไพ่ต้องการจะเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นั่นแหละ กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณอาจจะได้กำลังใจได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆกลับไปนะคะ อาจจะสร้างแรงฮึดสู้ในการดำเนินชีวิตต่อไปให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ คือมันเป็นปัญหามากๆ เพราะว่าบางท่านก็ฟังเร็วแบบระดับของกิ่งฟ้าไม่ได้ก็คือมันสามารถปรับได้ค่ะ แต่บางคนหลายคนชอบฟังในระดับนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่ากิ่งฟ้าแบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็มันปรับได้เท่านี้ ฉะนั้นใช้ YouTube ในการปรับละกันนะคะในตัว setting หรือฟันเฟืองนะคะ มันจะมีอยู่ปุ่มด้านบนใน YouTube นะคะ คุณไปกดได้เลย มันจะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถที่จะปรับมันได้ ถ้าอยากให้เป็นเร็วขึ้นก็กดเร็วขึ้นได้เลย speed ให้มันเร็วขึ้นไปเลย ถ้าอยากช้าลงก็ปรับช้าลงได้ แต่ถ้าอยาก normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าแต่ละคนฟังแบบในเรื่องความ speed ไม่เหมือนกัน อันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจนะ ถัดไปถ้าใครอยากดูเป็นดวงรายเดือน ดวงรายปี กิ่งฟ้าทำเอาไว้ทุกๆเดือนอยู่แล้ว แล้วก็ทำทุกปีเลยนะคะ สามารถไปดูใน playlist ด้านล่าง หรือว่าเข้าไปดูในช่องของกิ่งฟ้าได้เลย ส่วน Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็จะมีเป็นการเลือกพี่หินต่างๆนะคะ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้าในการทำนายดวงเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดู playlist ที่แปะใต้ description ได้เลย มีหลากหลายร่วมหลายร้อย EP ก็สามารถไปดูกันเพลินๆกันได้เลย ถ้าเกิดรู้สึกเบื่อรู้สึกเหงานะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะขออนุญาตแจ้งก่อนเลยว่าถ้าใครไม่อยากฟัง part นี้สามารถกด skip ข้าม หรือไปกด time stamp ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าจะขออนุญาตป้ายยาค่ะต้องขอแจ้งทุกท่านก่อนว่าตอนนี้ YouTube มีให้แปะ Product ด้านล่างนะคะ กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะคะในการต่อยอดในการพัฒนาช่องให้กับทุกท่านได้ดูต่อไป เนื่องจากกิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้คุณไม่ต้องเสียค่า member หรือไม่ต้องเสียใดๆทั้งสิ้นคือเข้ามาดูเป็นการกุศลได้เลยนะคะ กิ่งฟ้ายินดีที่จะทำคลิปตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเหตุผลที่กิ่งฟ้าไม่ได้เปิด membership เพราะว่าอยากให้ทุกท่านดูพร้อมกัน อันนี้ส่วนบุคคลนะคะแต่ละคนแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่กิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านดูพร้อมกัน แล้วก็ อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นกำลังใจต่อไปนั่นเองนะคะ ส่วนคลิปต่างๆนะคะที่กิ่งฟ้าทำเนี่ยกิ่งฟ้าทำแบบไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ ก็เลยคิดว่าการแปะ product ที่กิ่งฟ้าป้ายยาเอง no spon นะคะ ที่กิ่งฟ้าใช้เองจริงๆ แล้วคิดว่าดี และหลายๆท่านก็ชอบถามกันเข้ามา กิ่งฟ้าก็เลยมาทำในคลิปนี้รวบรัดเอาไว้นะคะ สั้นๆคร่าวๆเฉยๆนะคะอ่ะคนจะต้องถามแน่ๆว่าลิปสติกวันนี้กิ่งฟ้าใช้อะไร สีโดดเด่นมากเลยนะคะ ใช้อย่างเดียวลิปสติกอันเก่ากิ่งฟ้าไม่ได้ใช้แล้ว เพราะกิ่งฟ้าชอบยี่ห้อนี้มากมากๆมากๆนะคะดินโตนะคะ คือเป็นยี่ห้อที่ ราคาย่อมเยาแล้วก็สีชัดมาก นี่คือใช้สีอันเดียวจบ ไม่มีอะไรเลย อาจจะมีแค่เพิ่มลิปกลอสที่ไม่ได้มีสีเพิ่มให้มันแวววาวเท่านั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็น Dinto Blur Glowy Lip Tint นะคะ 218 ชื่อว่า Memento Mori นะคะ กิ่งฟ้าซื้อมาหลากหลายสีมาก แต่วันนี้เลือกใช้สีนี้นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้ แพ็กเกจเขาดีมากๆนะคะแล้วก็ สำหรับที่ปัดขนตาวันนี้มีอันใหม่มาแนะนำนะคะของ Odbo ดีมากเวอร์นะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าเห็นแบบอินฟลูเอนเซอร์นะคะแบบพอสอจีนใช้กันเยอะมากอย่างเงี้ย นะคะ มันเป็นอย่างเงี้ยคุณมันดีมากค่ะ เพราะว่าอะไรมันทำให้แบบเส้นผมมันเรียงกัน แล้วราคาย่อมเยามากจริงๆนะคะ แล้วส่วนเสื้อวันนี้ที่กิ่งฟ้าใส่เพราะหลายคนก็ชอบถามว่าเสื้อผ้ากิ่งฟ้าใช้อะไรนะวันนี้นะคะที่กิ่งฟ้าชอบมากๆซื้อมา 3-4 ตัวจากเขานะคะ ก็คือตัว Maison นะคะ แปลว่าบ้านนั่นเอง Maison นะจ๊ะด้านหลังก็สวยมากๆ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคน <laughs> โอเค ให้ดูประมาณนี้นะคะ เป็น oversize ค่ะ คือกิ่งฟ้าชอบใส่อะไรที่แบบมันสบายๆ ผ้าเขานุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวอะไรเลยอ่ะ คือชอบมากๆ ก็เลยอุดหนุนเขามา 3 ตัวนะคะ ชอบมากนะคะ ก็ไปตามกันได้ กิ่งฟ้าปักตะกร้าเอาไว้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถคลิกตามกันได้เลย ส่วนพี่ไดซันเจ้าเดิมเจ้าเก่าดีมากๆ ตอนนี้ฝุ่น PM คือเยอะสุด ไม่รู้จะเยอะยังไง กิ่งฟ้าเตือนในคลิปก่อนที่เป็น timeless อะไรเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 15 วัน อันก่อนเวอร์ชันอันก่อนนะคะ อันนั้นว่าแบบฝุ่นหรือว่าพวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจอย่าปีนี้มันอาจจะมาต้องระวังนิดนึงก็สามารถใช้พี่ไดซันถ้าคุณอยู่ที่บ้านที่พักอาศัยต่างๆนะคะ ในการที่จะกรองอากาศมันอาจจะมีลมเล็กๆเหมือนพัดลมเล็กๆแต่มันไม่ใช่พัดลมนะคะมันคือที่กรองอากาศนะคะ ก็สามารถไปตามพี่ไดซันกันได้กิ่งฟ้าใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากไดซันคือเยอะมากทั้งเครื่องเป่าผมนะคะ ทั้งแบบที่หนีบต่างๆ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะเครื่องกรองคือสุดแล้วของเขากิ่งฟ้าชอบมากนะคะ ก็สามารถไปกดตะกร้าตามกิ่งฟ้ากันได้เลยนะคะ ถ้าใครกดกิ่งฟ้าขอขอบคุณมากๆล่วงหน้านะคะ ที่ทำให้กิ่งฟ้าได้นำส่วนเงินเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาพัฒนาช่องต่อไปให้กับทุกท่านได้ดูนั่นเองนะคะ หรือท่านใดจะแบบอยากกด Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับคุณภายในระยะเวลา 24 วันนี้คืออะไรคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ราศีเมษค่ะ priorities Surrender Personal Transformation พระแม่รัศมี พระแม่กาลี แล้วก็เป็นพระอัคนีนะคะ โอเค Ten of Pentacles The Death Two of Pentacles Nine of Swords Eight of Cups อู้ขอโทษค่ะ ไพ่กระเด้งนะ <laughs> King of Cups Four of Cups Four of Swords Knight of Swords Eight of Pentacles โอเค พลังงานโดยภาพรวม สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ ไพ่เขาจะมีคำบอก2อย่างว่าถ้าช่วงนี้คุณพักผ่อนน้อย หรือว่างาน overload หรือทำงานเยอะเกินไป เวลาพักผ่อนเนี่ยต้องหาบ้างนะคะ ไปผ่อนคลายสมองบ้างเนี่ยมันจะดีขึ้น ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง ไปเช้าเย็นกลับ ไปทำบุญ หรือว่าหากิจกรรมที่แบบอยู่กับตัวเองอะค่ะ บางทีมันอาจจะช่วยในการดีท็อกซ์เรื่องต่างๆ หรือ social detox บ้างก็ดีนะคะ แต่บางคนบอกว่าช่วงนี้ขี้เกียจค่ะ มีเป้าหมายเอาไว้นะ แต่ขี้เกียจ ฉะนั้นเลยบอกว่ามันเหมือนซ้ายสุดขวาสุดเหมือนกันนะ คือขยันมากไปก็พักผ่อนบ้าง ถ้าขี้เกียจมากไปต้องกลับมาขยันให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ อย่าละทิ้งละความพยายามนะคะ ให้กลับมาฮึดสู้อีกรอบหนึ่ง เพราะบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึก burnout รู้สึกเบื่อ มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่มันปะปน เดี๋ยวสักพักหนึ่ง active สักพักหนึ่งเบื่ออะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นมันอาจจะต้องหางานอดิเรกหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบนะคะ แล้วอาจจะอยู่กับมันได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขึ้นการทำอะไรใหม่ๆ หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็เป็นได้นะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย หรือว่าการปรับเปลี่ยน หรือว่าอาจจะอยากจะทำให้ตัวเองดูดีดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะ ดูดีดูหล่ออะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย แต่โดยภาพรวมถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาใดๆจะมาลายสิ้นไป หรือถ้าคุณอาจจะเจอคนที่คิดไม่ดีกับเรา คุณไม่ต้องทำอะไรค่ะอยู่เฉยๆนะคะ ใครทำยังไงก็ได้แบบนั้นค่ะ เพราะว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แต่ถ้าคุณทำผิดคุณก็ได้รับตามนั้นนะ กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะ แต่ถ้าคุณโดนกระทำหรือว่า เจออะไรบางอย่างที่มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ มันต้องไฟเพื่อตัวเองก็ต้องไฟก็ต้องพูด แต่ถ้าอะไรที่มันสามารถนิ่งเงียบได้ เราจะได้รับชัยชนะบอกเลยว่าเขาจะเหวอไปเลย แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย แบบ ฉันทำไปลงไปเนี่ยบางทีจะเขินเองบางทีแบบเปรียบเปรยว่าเราไม่โต้ตอบไม่ทำอะไรจะทำอะไรก็ทำปล่อยให้เขาโทษนะคะปล่อยบ้าไปคนเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะกลับไปรู้สึกของเขาเองนะคะมันจะเป็นลักษณะของคำว่ามันจะถ้ามีปัญหายังไงก็ตามแต่มันจะจบลงนะคะหรือว่ามันจะมีเหมือนประหนึ่งว่า เหมือนมีใครเหมือนมาปราบพยศได้อะหรือว่ามีอะไรที่มันสามารถที่จะคลายจากสถานการณ์ที่มันเลวร้ายได้นั่นเองนะคะและรวมถึงช่วงนี้นะคะถ้าสมมติว่า คุณเองอะค่ะมีไฟในการทำอะไรรีบทำเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันมีโอกาสที่ดีๆมันเข้ามามันอาจจะหลุดลอยไปได้ถ้าเราไม่รีบทำลงไปแต่เขาก็บอกว่าถ้าสมมติเราขี้เกียจหรือมันหมด passion อะไรเงี้ยพยายามหาบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบและทำเพราะไพ่มันขึ้นว่าควรหาอะไรหรือว่าเติมไฟให้กับตัวเองหา passion ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะแต่ถ้าบอกว่าช่วงนี้คุณจะหมุนเงินค่อนข้างคล่องแต่ใช้เงินเก่งนิดนึงนะแต่มันก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆหรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีคน support ในเรื่องเงินเรื่องทองให้กับตัวคุณช่วงนี้กิ่งฟ้ากลับมองว่าถ้าเรามีความรักที่ดีอยู่แล้วอะค่ะหรือเข้าใจกับครอบครัวก็ได้อะถ้าเป็นแค่ครอบครัวก็ได้หรือว่ากับแฟนเราอะคือช่วงนี้บางคนอาจจะมีการ plan ที่อยากจะแต่งงานมั่นหมายจดทะเบียนสมรสเป็นได้หมดเลยนะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าเข้าใจกันมากขึ้นหรือว่ารวมเป็นหนึ่งเดียวมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีความสามัคคีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือกับครอบครัวกับ Family ก็ได้นะคะแต่บางท่านอาจจะมีการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างหรือเดินออกจากคนที่มันไม่ใช่หรือมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าเป็นการเหมือนแบบชี้ชัดเลยว่า สิ่งนี้ฉันไม่โอเคนะฉันไม่ใช่แบบนี้แล้วนะฉันจะทำสิ่งนี้แล้วนะอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าคุณจะมีความชัดเจนในตัวเองมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้จริงๆคุณมีฝีมือและมีศักยภาพในการทำงานอย่างมากถ้าบางคนนะคะมี plan ที่จะออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักก็ทำได้ถ้าเรามีการวางแผนมาอย่างดิบดีแล้วแต่ถ้าบางคนอาจจะเป็นอาชีพส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ มันเป็นได้เหมือนกันบางคนเป็นอาชีพส่วนตัวอยากกลับไปทำงานประจำก็เป็นได้มันเหมือนมีการหมุนเวียนการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่คุณเองอะค่ะมีฝีมือคุณเองอาจจะมีการก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าได้งานที่เหมาะสมและดีมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้ก็ได้แต่ช่วงนี้ทำงานมือเป็นระวิงเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดหรือของล้ำค่าหรือบางสิ่งบางอย่างที่ต้องสืบทอดกันมาเพราะพลังงานขึ้นครอบครัวแปลกนะขึ้นครอบครัวแบบติดกันเลยทั้งพระแม่ลักษมีขึ้นมา Ten of Pentacles ขึ้นมาสามารถ มีแบบเงินมีทองจากบุคคลอื่นนะคะจากครอบครัวหรือจากคนที่ หรือเงินสะสมก็ได้นะคะหรือมันแบบเป็นเงินก้อนที่เราต้องได้มาก็เป็นได้แล้วไพ่ขึ้น promise หรือสัญญาหรือบางคนอาจจะมีการเซ็นสัญญาทำอะไรหรือมีการ เหมือนสัญญาในการทำอะไรบางอย่างคือถ้าคุณไปสัญญากับใครแล้วคุณต้องทำให้ได้แค่นั้นเองคือ วาจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์ได้ถ้าคุณทำตามที่พูดถ้าทำไม่ได้จริงๆอ่ะคุณก็ต้องยอมรับความเป็นจริงแต่ไพ่ก็พูดได้เหมือนกันว่าคำว่าสัญญาเนี่ยหมายถึงว่าบางคนอาจจะไปเซ็นสัญญาทำอะไรบางอย่างต้องมีความรอบคอบในเรื่องเอกสารสัญญาให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แต่เป็นได้อีกมุมหนึ่งบางคนอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆหรือว่าอาจจะมีการได้ขอเป็นแฟนหรือว่าได้เจอใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตามหามานานก็ได้นะคะแต่ช่วงนี้คุณจะควบคุมสถานการณ์ควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะกิ่งฟ้ายังมองว่าคุณยังสามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่มันไม่ดีออกไปได้แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ดีมากยิ่งขึ้นคุณมีพลังงานที่อยู่ในตัวของคุณเองเนี่ยพลังงานสถิตมันเป็นพลังงานที่อยู่ inner ภายในฉะนั้นงัดออกมาใช้คุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีอะไรที่แบบเป็นเฉพาะตัวค่ะฉะนั้นงัดออกมานะคะราศีเมษกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทำได้ฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองนะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าจะทำบุญอะไรกิ่งฟ้าขอแนะนำเลยนะคะว่า นอกจากเราไปทำบุญนอกบ้านแล้วอย่าลืมทำกับคนในบ้านพระในบ้านก็คือกับคนที่มีพระคุณหรือไม่เช่นนั้นดูแลหิ้งพระหรือแหล่งถ้าเรามีแบบบูชาหิ้งพระหรือหิ้งเทพก็ตามแต่ปัดกวาดเช็ดถูด้วยนะจ๊ะมันคือแหล่งพลังงานของเราไม่ใช่ว่าไปไหว้พระนอกบ้านแต่ไม่เคยทำความสะอาดหิ้งพระตัวเองไม่ได้ปัดพาเช็ดถูทำให้ฝุ่นน้อยที่สุดละกันแล้วก็เปลี่ยนน้ำเป็นประจำทุกวันพระได้จะยิ่งดีนะคะ หรือว่าเวลาเราทำบุญแล้วก็ตามแต่ถวายบุญด้วยให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราแล้วก็ประจำที่บ้านเรานะคะหรือว่า ช่วงนี้ทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกการสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหารหรือสร้างโรงพยาบาล หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์ก็จะยิ่งดีนะคะหรือทำบุญอะไรที่อาจจะเป็นการถวายผ้าไตรจีวรได้จะยิ่งดีนะคะทำบุญสังฆทานไปก็ได้นะคะได้หมดเลยจริงๆการทำบุญทำได้หลากหลายแบบค่ะแล้วแต่เราเลยแต่พลังงานไพ่ขึ้นมากิ่งฟ้าเลยต้องบอกตามนั้นนะคะในสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ช่วงนี้คุณจะต้องใช้ความคิดความอ่านค่อนข้างเยอะแต่สติปัญญาของคุณดีค่ะคุณเองก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์โลดแล่นเหมือนกันแต่ที่สำคัญที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพค่ะบางคนพักผ่อนน้อยเกินไปก็คือบางทีต้องระวังเรื่องอาการเครียดหรือว่าร่างกายมันรวนได้แล้วก็ระวังเรื่องระบบเลือดถ้าคุณผู้หญิงก็ระวังเรื่องระบบภายในระบบเลือดประจำเดือนต่างๆหรือว่าฮอร์โมนต่างๆแล้วก็ช่วงนี้ระวังพวกแมลงสัตว์กัดต่อยสัตว์มีพิษอะไรเงี้ยต่างๆด้วยนิดนึงนะคะหรือถ้ามองในแง่มุมนึงก็คือระวังในเรื่องแบบความดันนะคะปวดหัวปวดศีรษะระวังนิดนึงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกทางเดินหายใจหรือว่าพวกภูมิแพ้ด้วยนิดนึงนะคะโดยเฉพาะพวกนี้แบบเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดหัวปวดข้อบ่าไหล่ปวดศีรษะอะไรเงี้ยมันลามได้หมดเลยต้องระวังให้มากนะคะแล้วถัดไปไพ่ขึ้นชโลมใจกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะมีคนคอย support คอยเอ็นดูคอย back up คุณอยู่ดีมากๆเลยหรือคุณอาจจะเจอเพื่อนคู่ใจหรือเพื่อนคู่คิดหรือว่าเจอคู่ชีวิตค่ะที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะคุณจะตัดขาดหรือว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะตัดขาดหรือว่าหลุดพ้นเพราะว่าพลังงานขึ้นการเดินออกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคือเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่มันมี choice ที่คุณเหมือนแบบคุณต้อง make a decision มีเรื่องต้องตัดสินใจจริงๆหรือช่วงนี้มันแบบมีหลากหลาย choice สมมติงานมันเข้ามาหลากหลายงานฉันจะเอาอย่างไงดีค่อยๆพินิจพิจารณาค่อยๆใช้ความคิดตกผลึกแล้วเดี๋ยวคุณจะหาคำตอบได้นะคะ เขาเตือนเรื่องระบบภายในจริงๆคุณผู้หญิงไปตรวจภายในอย่างน้อยปีละครั้งหน่อยก็ยังดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้อย่ารับของสุ่ม4สุ่ม5มา คือหมายถึงว่าถ้าเป็นของอะไรที่แบบของมงคลของแบบ คืออย่างกิ่งฟ้าอันนี้คือหลายท่านก็ทำแบบกิ่งฟ้าอยู่แล้วนะบางคนก็ทำตามกิ่งฟ้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันอาจจะฟังดูเหมือนงมงายอันนี้คือกิ่งฟ้าพูดเพื่อความสบายและทำเพื่อความสบายใจโอเคไหมคือเวลากิ่งฟ้าได้ของจากคนที่ไม่รู้จักอาจจะพูดตรงๆไม่รู้จักแล้วเป็นของกินอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าจะลอดใต้หว่างขาค่ะ มันฟังดูตลกเนาะมันเป็นความเชื่อแต่กิ่งฟ้าก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้กิ่งฟ้าก็อาจจะไม่ได้ทานอะไรเงี้ยค่ะคือกิ่งฟ้าก็มองว่ามันแบบเป็นสิทธิ์ของเราแต่คือไพ่อะมันขึ้นว่าอย่ารับอะไรที่แบบเป็นของสุ่มสี่สุ่มห้ามาต้องระวังนิดนึงแล้วก็ถ้าสมมติคุณได้ของมงคลมาเนี่ยถ้าหรือคุณจะไปเช่าบูชามาต้องเลือกจากแหล่งที่ไว้ใจได้ไม่ใช่รับอะไรมาก็ไม่รู้หรือว่า โอเครับหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยระวังนิดนึงทุกอย่างมันต้องไต่ตองแต่ถ้าคนที่ให้ไว้ใจได้ก็คือรับ นะคะไม่ว่ากันแต่ถ้าใครก็ไม่รู้ให้ระวังนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการสร้างรายได้ของคุณมันโฟลว์นะคะฉะนั้นเลยบอกว่ารีบลงมือทำรีบทำซะเพราะเป็นช่วงโอกาสเวลานาทีทองหรือว่าเป็นช่วงโอกาสที่คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีคุณเองอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมหรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีช่องทางในการทำเงินมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองหรือมองเห็นช่องทางใหม่ๆหรือบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือช่วงนี้นะคะจริงๆแล้วคุณเองอะค่ะในเรื่องบริวารนะคะอาจจะเป็นแบบเจ้านายลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานจะค่อนข้างแบบเข้าใจกันมากขึ้น อย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะคะคำเดิมแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนอาจจะแบบในเชิงครอบครัวหรือว่ากับคนรอบข้างหรือบางคนอาจจะมี connection เพิ่มกับคนหลากหลายคนมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ค่ะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้คุณระมัดระวังเท่านั้นเองนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้านะคะแล้วก็มี Product ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description นะคะก็สามารถไปกด Product ตามกิ่งฟ้าได้ในตะกร้าของกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆในการต่อยอดในการพัฒนาช่องต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ